เมื่อกี้อาจแต่ไม่เก็บเลยเพราะว่า เมมเต็ม โอเคค่ะ อันนี้คือมะม่วง ที่เก็บมาจากต้น เพราะว่ามันลูกมันติดกันมากเกินไปในพวงนะคะเลยเด็ดออกมา เพื่อมาทำ แล้วความที่มันน้อยก็เลยเรียกมันว่ามะม่วงเบา <laughs> ไม่ใช่พันธุ์ของมะม่วงเบานะคะ แต่มันน้อยโอเคทีนี้จะทำ มีกะปิอยู่ มีพริกป่นอยู่ มีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่แหละ มีน้ำตาลปี๊บแต่ว่าขี้เกียจละลาย มันแข็ง แค่นี้พอ แล้วเราก็ใส่น้ำร้อน ทุกอย่างทำแบบ มั่วค่ะ ไม่มีหลักสูตรตายตัว อย่างนี้เลย แล้วก็กะปิใส่ลงไปเลย ทำเยอะหน่อยได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อ พวกแค่นี้ไม่ยาขี้ฟัน สมัยโบราณเขาเรียกนะ นี่คนโบราณจริงนะคะเนี่ย ศัพท์โบราณ ไม่พอกินนะคะ ติดฟันก็หมดแล้วอะไรประมาณนี้เขาเรียกไม่ยาขี้ฟัน ก็จะทำไปเดี๋ยวถ้ามันได้เยอะก็ จะไปซื้อ แอปเปิลเขียวที่มันเปรี้ยวหน่อย ก็จะมากิน นี่เลยค่ะกะปิ กับน้ำตาล เนาะ ต้องให้เข้ากันแต่มันยังไม่เข้า ไม่เข้ากันเราก็ใส่หัวหอมไปเลย จะได้ช่วย ในการที่ให้มันเข้ากัน นี่ค่ะ เก็บล้าง พอแก้ขัดได้นะคะเนี่ยรสชาติ บ้านนี้ทำอะไรไม่ค่อยเน้นหน้าตาเน้นรสชาติ ขนาดไม่เน้นหน้าตายังอ้วนเลยคิดดู ถ้าหน้าตาก็น่ากินด้วยนี่จะอ้วนขนาดไหน เนาะเอาแค่รสชาติพอละ เห็นไหมคะเข้าท่าแล้วเนี่ย เข้าท่าไหมคะเนี่ยเดี๋ยวก็ใส่พริกป่นไปหน่อย พริกป่นถ้าในนี้มันก็จะเป็นต้องเทมันจะหก ไม่ มีสองที่ <coughs> นี่ค่ะ <coughs> พริกป่น ใส่เลย ใส่เข้าไปเลย กินเผ็ดไม่เก่งพอแล้ว ค่ะ โอ้โห น่ากินนะเนี่ย ตัวเองก็ไปไหนไม่ไหว คนป่วยก็ป่วยหนักกว่าเดิม เป็นไข้หวัด ไอทั้งคืนเหมือนกัน เคี่ยวยาให้แกแล้วนะตอนบ่ายโมง เดี๋ยวให้แกอีกทีนึง5 โมงครึ่ง เมื่อกี้เสียดายไม่ได้เอากล้องไป ไปเก็บไปตากผ้าค่ะ แล้ว นกตัวเล็กมา นกที่เคยมาหา ถ้าจะคิดถึงมั้งโหบินมา ตอนนี้พอนั่งลงแล้วก็เรียกอ่ะ เขามาเกาะที่มือเลยอ่ะ โอ้ไม่มีกล้องเสียใจ ลืมเอาโทรศัพท์ เพราะว่ามันมองดูแล้วฝนจะตกไงก็ รีบไปเก็บบางส่วน ที่ตากใหม่ก็ปล่อยไว้เพราะว่าเผื่อมันไม่ตกจริง นี่ค่ะแบบนี้ แตนแตนแตน คู่กันเสร็จสิ้น โอเคไหมคะ น่ากินไหม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลองจิ้มสักชิ้นหนึ่งนะ ว่ามันเป็นยังไงมั่ง มะม่วงมันไม่เปรี้ยวนะ แต่ก็ โอเคเลยนะคะเนี่ย กำลังคิดว่าถ้าลูกสาวแฟนโทรมาว่า จะให้เอาอะไรมาให้ไหม ก็จะบอกว่าซื้อไอ้ อะไรนะ เมื่อกี้พูดนะคะ มะม่วงเปรี้ยวค่ะ เอ้ยไม่ใช่มะม่วง แอปเปิล เขาเรียกว่าแกะเกรนนี่ สีเขียวๆ พอแก้ขัดได้ค่ะ โอเคเลย ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ